เนี่ยจะมาแสดงความยินดีกับคุณแม่นะฮะ คุณแม่สามารถ สร้างรายได้จากเนื้อหา ได้แล้วนะครับท่านให้เคล็ดลับไว้ว่า เออเราต้องขยันขยันโพสต์เอาไว้ ใครจะดูไม่ดูก็ช่าง ข้อสองก็คือความสม่ำเสมอ เราสม่ำเสมอในการลงคลิปหรือเปล่า หรือว่า สม่ำเสมอในการ ลงข้อความ ลงสตอรี่ ลงรูปภาพเนี่ย เอาให้ครบในวันหนึ่งนะครับอ่านรูปภาพ สามรูป เอ่อ คลิปรีวสามคลิปอย่างเงี้ย แล้วก็สตอรี่ก็เออหนึ่งสตอรี่ก็ได้ ก็ข้อความปกติเลย เขานึกอะไรออกเขาก็โพสต์ไป จนเขาผ่านนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคุณแม่บอกว่า ถ้าเปิดโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาก่อนอันดับแรกเลย จะแวะบ้านเพื่อนก่อน อย่างต่ำสิบคนนะฮะ อย่างต่ำนะฮะ ก็คือ เลื่อนเลื่อนเลื่อนเจอเพื่อนคนไหนก็คือแวะปฏิสัมพันธ์ก่อนเลย บางทีเราไม่ต้องเอามากมาย แต่เราเอาที่กำลังเรามีนะ แต่เรามันขยันลงคลิป มันขยัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการส่งงาน ให้ระบบมันรู้ว่า เออ เรา ทำงานให้คุณนะ พี่หมูเองก็ยังคิดว่ามันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นนั้น แต่เรา ขอให้ขยันเริ่มแรกไว้ก่อน ต้องมีความขยันและความสม่ำเสมอ เพื่อที่ให้เขาเห็นว่าเราอะ เออ ตั้งใจจะทำงานให้เขาจริงๆ ถ้าเราเป็นเจ้าของ Facebook หรือว่าเจ้าของกิจการ กิจการใดกิจการหนึ่ง เราอะก็จะชอบคนที่ขยันส่งงาน ขยันทำงาน แล้วบางทีอะเราชอบไหมคนที่ขยันส่งแต่ส่งแต่เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง บางทีเราก็ เออ มันขยันแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่แบบว่า นิดนึงอะ เปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้มาแชร์ กับคนที่เขาสำเร็จแล้วก็เขาได้บอกต่อ เพราะว่าเขาอยากให้ลูกผ่านด้วยประมาณนั้น นะฮะ พอดีลูกไม่ผ่านนะ ตอนแรกลูกมองว่าแม่นะเอ้ย โพสอะไรเยอะแยะ พอมาเจอกับตัวเอง รู้เลยครับว่าทำไมต้องโพส โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดแชร์ กดแชร์ให้พี่หมูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือต้องการอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มา ลงมาได้นะ โอเคครับ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ
You know I'm gonna get.